เนี่ย
มีแต่ขี้ไข่นะครับ
แต่จ้างจ้างในอีท่าขี้ไข่ออกมาเดี๋ยวน้ำมันนั่นจะไหล
จะไหลจริงๆนะนะเพื่อนๆช่วยกันแชร์ให้เป็นคะแนน อ่านอ่านเร็วลิ้นรัวแล้วให้เป็นคะแนนกำลังใจให้เพจนะครับขอบคุณนะครับ นะหน้างวงนะครับใหญ่มากนะครับโจโจ้ก็หน้างวงใหญ่อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านข้าง ให้ดูด้านข้างแบบนี้ เขาได้ความยิ่งใหญ่มาจากคุณพ่อของเขานะครับ นะความยิ่งใหญ่มาจากคุณพ่อของเขา ส่วนความสูงนะครับนะโครงสร้างทางร่างกายอาจจะได้จากคุณแม่นะครับ เพราะอย่างคุณสีดอโจโจ้นะครับ อันนี้เนี่ยลุงคำถ้าในมุมมองลุงคำคิดว่า คุณโจโจ้เขา ขาสั้นหรือว่างวงยาวเกินไปครับ <laughs>
โจโจ้ขาเหงาอ่ะ
ขายาวอ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สีดอใหญ่สีดอใหญ่สีดอใหญ่พูดผิดเนี่ยเนี่ย
นี่นี่มันมันสั้น
เหมือนขาสั้นเนาะ
มันหุ่นนี่แหละเตี้ย
เป็นหุ่นหุ่นเล็กๆนะครับเนาะเหมือนเป็นคนตัวเล็ก
เป็นถ้าเป็นเป็นคนนี่เป็นคนนี่เพิ่นจะเรียกว่าบักขามข้อเดียว
มะขามข้อเดียว <laughs> ลูกครับบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นมะขามข้อเดียวนะครับแล้วเปรียบเป็นคนนะครับ
นี่แบบแบบแบบหัวหน้าแดง
<laughs> หัวหน้าแดงเราชมอยู่หรือเปล่า <laughs> แล้วแล้วก็จริงๆหัวหน้าแดงก็ขี่ไปเชือกแรกด้วยนะอันนี้
แบบหัวหน้าแดงอ่ะคอกอย่างเดียวนะ
ปอกคอก เป็นมะขามข้อเดียว ปอกคอกเหรอ ปอกคอกนี่คือตัวเล็กๆใช่ไหม
เตี้ยเตี้ย
ตัวเล็กๆเหรอ
อย่างเป่าซ้ายอย่างนี้
อ๋อเขาทราย แล้วแล้วก็คุณสีดอใหญ่นี่คือเขาเขาเรียกยังไงอ่ะเขาแบบมีแฟนเยอะเขาเจ้าชู้ไหมลุงสมัยที่เขาแบบเป็นหนุ่มแบบเฟี้ยวฟ้าว
โอ้โหนั่นตอนนั้นนี่มั่วหน่อยมัน
อ๋อเพราะเพราะว่าช่วงก่อนนี้ของลุงก็เลี้ยงพวกไผ่แก้วเลี้ยงอะไรเงี้ยเนาะอ่า อันนี้ลุงคำอาจจะยังไม่แน่ใจเรื่องข้อมูลนะครับว่ารับไม้ต่อส่งต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับช่วงก่อนเลี้ยงไผ่แก้ว
สามปีเมษาเนี่ย
สามปี
พอนี่นะจะเสียจะได้พอมันนึงอ่ะ
อ๋อ
จะเสียสามปีเมษาเนี่ย
อ๋อ ต่อจาก
จากเบิ่ม
พี่เบิ้มเนาะ ตอนก่อนพี่เบิ้มเป็นลุงจรันเนาะลุงจรัน
ต่อจะลัน
ลุงจรันแล้วก็พี่เบิ้ม นะครับ ดูแล้วเจ้าชู้ได้ใครมาก็ไม่รู้นะเนี่ย <laughs> คุณบุญเสริญว่าแอบ <laughs> แอดบูบี้เนาะ นี่นี่ ลูกเขานะ ก็ก็เป็น เป็นการชื่นชมนะครับชื่นชม แต่แต่จริงๆบูบี้อะไรนะหัวหน้าแดงก็แล้วเมื่อกี้หัวหน้าแดงดูหรือเปล่าไม่รู้นะ นะเขาแข็งแรงนะครับตัวเล็กแต่แข็งแรงมากนะตัวเล็กแต่แข็งแรงมากนะครับเนี่ย แข็งแรงนะครับยืนกินอาหารตลอดเลยนะ นะ
นี่อันนี้ถ้าถ้าไปเนี่ยการนี่ถ้าสมัยลากไม้นี่
ครับ
หุ่นจะนี่มันจะมันจะแหงแหงเหมือน
แรงดีใช่ไหมเนาะ
แหงแหงอยู่เหมือน
อ่า
หมูตีกางเกงกางเกงแหงจะอยู่เหมือน
อ่าหมายแบบความความถึกความอดทนเงี้ยจะมีน้อยกว่าอย่างงี้ใช่ไหมเนาะอ่า
อย่างนี้นี่มันจะแหงไปเรื่อยๆจืดจืดเรื่อยๆ
อ่าฮะ
กางเกงกางเกงเนี่ย ได้สี่ห้าวันหิว
กางเกงกางเกง
งนบน
กางเกง เอาคุณลุงดูช้างนะครับอ่าตอนนี้มีทางนักท่องเที่ยวมาแล้วดูเลยนะครับตามสบายเลยนะครับอ่า ตอนนี้ก็มีนะครับนะทางนักท่องเที่ยว นะครับน่าจะเป็นชุดแรกของวันนี้เลยนะครับ <laughs> มาดูการแสดงนะ <laughs> ปู่เขา nice นะครับ nice nice กับทุกคนนะ nice กับทุกคน แล้วก็ในส่วนของเวลาที่นักเรียนมาฝึกเรียนรู้การอยู่กันกับช้างเนาะหรือขึ้นลงเนี่ยถ้าเป็นคุณปู่สีดอใหญ่นะครับถ้าเป็นคุณสีดอใหญ่เนี่ย จะทำให้นักเรียนขึ้นลงได้ง่ายมากนะครับเนื่องจากฟังคำสั่งก็ง่ายนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เยอะแล้วก็สรีระโครงสร้างนะครับของร่างกายนะครับที่ไม่ได้สูงนะที่ที่ไม่ได้สูงเลยทำให้การปีนป่ายขึ้นไปเนี่ยทำได้ง่ายนะครับนะทำได้ง่ายอาบน้ำก็ดีนะครับอาบน้ำก็นิ่งคูลดีมากๆเลยนะครับนิ่งคูลดีมากๆเลย นะอันนี้ก็มีกล้วยสุกนะครับ กล้วยสุก จาก ของพี่จำรัดนะครับลุงจำรัด นะนำมาแบ่งให้นะครับ ซึ่งเมื่อกี้อึอึ อึอึอยู่ก็เลยต้อง มาทำความสะอาดนิดนึง ยายยมสวัสดีค่ะ แอดไปห้องเรียนของช้างไหมวันนี้ไปครับผม วันนี้เดี๋ยวจะไปเจอ นะครับที่ห้องเรียนช้างด้วยนะครับไปห้องเรียนช้าง แล้วก็ เดี๋ยวว่าจะแวะไปหาน้องบารันด้วยนะครับ ไปหาน้องบารันด้วยนะครับ นะมาทวงสัญญาขี่ช้างโชว์ค่ะแอด <laughs> คุณฟิล์ม คุณวีบทงสัญญา visiting senior ช้างนะ เดี๋ยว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 ขี่ช้างโชว์เดี๋ยวผมขอขอขอเป็นวันอื่นนะครับนะหรือหรือขอวันที่เดี๋ยวไปจอยกันกับแอดมินท่านอื่นเนาะหรือจอยกับแอดมินท่านอื่นวันนี้ วันนี้ยังไม่ได้ไปประสานเตรียมการนะครับยังไม่ได้ไปประสานเตรียมการ นะก็เลยจดไว้นะ <laughs> คุณเอบอกว่าจดไว้นะ โน้ตไว้เดี๋ยวเราโน้ตไว้นะครับเดี๋ยวเราโน้ตไว้นะ วันนี้ก็คิดถึงนะครับทั้งสามเชือกที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับที่เป็นช้างชราที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ ก็เลยมาเที่ยวหาเขาก่อนนะครับซึ่งภายในศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยของเรานะครับก็มีการดูแลเนาะแล้วก็เลี้ยงช้างนะครับจัดการในส่วนของช้างตั้งแต่อายุตั้งแต่เด็กๆนะครับจนถึงโตขึ้นมาหน่อยจนถึงเป็นวัยผู้ใหญ่นะครับจนวัยที่เป็นผู้ปกครองนะครับพ่อแม่แล้วก็รวมถึงเป็นช้างวัยชรานะครับซึ่งเราก็จะมีวิธีการเลี้ยงนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับตามลักษณะนิสัยแล้วก็ความเหมาะสมนะครับของน้องช้างแต่ละเชือกนะครับ นะแสนรู้ทุกเชือกเลยนะครับ นะแสนรู้กักตัวครบวันไหนนะครับ นะ อยู่ในช่วงกักตัว <laughs> พังโยมพังโยม ยายยมยายยม <laughs> อันนี้ชื่อพังยมครับอันนี้ชื่อพังยม พังยม กักตัวนะครับช่วงกักตัวนี้น่าจะสักประมาณสิบวันหรือเออหรืออะไรสักอย่างสิบกว่าวันอะไรเนี่ยนะครับ นะไปหาดัมมี่แสนรู้ยังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะครับผมนะ นะวันนี้ไม่ได้ไปหานะครับไม่ได้ไปหาน้องดัมมี่เนาะ นะน้องแสนรู้นะครับยังไม่ได้ไปหาเขาอยู่ในช่วงกักตัวอยู่นะครับนะเดี๋ยวรอให้เขา เสร็จสิ้นกระบวนการก่อนนะครับนะเดี๋ยวให้รอครบตาม กระบวนการก่อนนะครับเดี๋ยวมีข่าวข่าวยังไงเดี๋ยวอัปเดตเนาะ คุณยายยมใจดีจังนะครับ นะ <laughs> อยู่ในช่วงกักโรคนะครับ นะอยู่ในช่วงกักโรค เพราะบางที ถ้าสมมุติว่าเราไปเล่นกับช้างหลายๆเชือกเนาะหรือไปหาช้างเล็กนะครับช่วงที่อย่างมีโรคพวกนี้อย่างของผมเองก็ก็จะ ต้องเราต้องเซฟที่สุดนะก่อนที่บางทีเราจะไปเล่นกับช้างเชือกนั้นเชือกนี้นะครับช่วงนี้ก็เลยถ้าอยู่ในช่วงกักโรคเดี๋ยวเราห่างๆก่อนเนาะเดี๋ยวเขาพ้นโรคเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้เจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะ นะ <laughs> คุณฟิล์มบอกไม่ต้องจดจำได้ นะ ถ่ายรูปนะครับ อันนี้คือแม่แม่ของน้องด้วงนะครับแม่แม่ของน้องด้วง เพราะว่าคุณพังยมเนี่ยเขามี พลายพะเยาเนาะแล้วก็ พังจันแดงนะครับพังพระธิดาลูกของเขาสามเชือก ที่อยู่ในศูนย์นะครับตอนก่อนเนี่ยคือเหมือนเคยได้ยินว่าเขามีประมาณห้าเชือก นะครับเคยมีประมาณห้าเชือกแต่อีกสองเชือกนี้อาจจะล้มไปละนะ จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้นะ ใจดีนะครับอยู่กับคุณลุงกระเบียนนะครับหรืออยู่กับคุณลุงกระเบียนนะ <laughs> นะถ้าเป็นในส่วนของคุณแสนรู้นะครับน้องแสนรู้เดี๋ยวรอทางทีมเทคโนนะครับทางทีมเก็บภาพนะครับ นะ อายุเจ็ดสิบสามปีนะครับพลายงามนะครับคุณพลายงาม <laughs> สมศรีหายงอนหรือยังวันก่อนพ่นน้ำใส่ควานนะครับ <laughs> น้องสมศรีถ้าเห็นการพ่นน้ำที่ไรนี่จะต้องนึกถึงเพลงวันเด็กนะครับหนูเป็นเด็กดีนะครับในทำนองนั้น ที่อยู่ดีๆก็พ่นใส่ พ่นใส่ตั้มทันทีนะครับหนูเป็นเด็กดีนะครับอันนี้คือนิยามศัพท์ของเขานะครับ นะส่วนคุณพลายงามนะครับเจ็ดสิบสามปี นะเชือกนี้ก็ งายาวนะครับเป็นพ่อพลายงายาวนะครับเดินตามหลังมาเมื่อกี้ดูพุงอ้วนๆเลยนะ <laughs> ดูเป็นพุงอ้วนๆเลยนะครับ คุณพลายงาม คุณพลายงาวันนี้แอบไปส่องทุไหมคะนะครับคุณจิรนันท์นะครับ เดี๋ยวถ้าไปถ้าถ้าไปตรง อะไรนะไปหาน้องน้องบารันนะครับ เดี๋ยวจะแพลนแพลนขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวจะแพลนแพลนขึ้นไปด้านบนนะครับ <laughs> อันนี้อาจจะรอคุณเขาป้อนอาหารอยู่นะครับ นะคุณยายอายุมากแข็งแรงนะครับผม ซึ่งน้องช้างเนี่ยถ้าในช่วงหลังๆนะครับที่มีการจัดการเรื่องอาหารนะครับแล้วก็ การเลี้ยงดูนะครับการเลี้ยงดูที่ไม่ได้แบบว่าให้กินอาหารอะไรไปเรื่อยอะไรแบบนี้นะพี่ควานมีการเตรียมอาหารให้นะครับมีการดูแลการจัดการที่ดีน้องช้างก็มีอายุยืนนะครับมีอายุยืนยาวมากขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นเป็นแบบสิบปีเลย เจ็ดแปด ปีสิบปีเลยก็ว่าได้นะครับ นะอย่างเช่นการสับอาหารบดอาหาร นะครับพาอาบน้ำพาออกกำลังกายพวกนี้นะ ถึงแม้จะบางทีฟัน เซตสุดท้ายชุดสุดท้ายนะครับ อาจจะใกล้ร่วงแล้วแต่ก็ทำให้การเคี้ยวอาหารของเขาเนี่ยดีขึ้นนะครับนะ ทำให้อายุเขายาวขึ้นด้วยนะครับ ในช่วงยุคหลังๆนี้นะ คุณวีระพลสวัสดีแอดกำนันมีความสุขกับช้างทุกเชือกนะครับ สวัสดีนะครับ คุณพลายสุขภาพแข็งแรงครับ ต้องไปหาแสนหวานนะครับ เดี๋ยวผมวนไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวผมวนไปทางนู้นแน่นอนนะครับ วันนี้คิดถึงสามเชือกตรงนี้เลยมาหานะครับ เลยมาหาด้านนี้ก่อน เลยมาหาด้านนี้ก่อน เด็กอยู่ไหนนะ เด็กอยู่ชายหาดนะครับ เด็กอยู่ชายหาด เอ้าเหรอ นะ สวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นคุณยายนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูเด็กๆสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปเจอ เด็กๆน้องบารันนะครับ อันนี้เธอคือเจ้าของกิจการนะครับ ร้านเสื้อผ้า สวัสดีค่ะแอมเป้ สวัสดีค่ะอ่านะนะนะเอาส่ง mini heart หน่อยทำไงนะ mini heart นี่ <laughs> แอมเป้ขายอะไรวันนี้ ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานนี่ <laughs> bye bye นะ เดี๋ยวมาหาใหม่นะ โอเคค่ะ โอเค <laughs> mini heart หน่อย mini heart อีกทีนึง นี่ <laughs> ไปแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาหาใหม่นะคะ โอเค อันนี้น้องเขาเป็น เอฟ ซี คุณยายยม
เอฟ ซี คุณยาย
เอฟ ซี คุณยายยมเหมือนกันนะครับนะ มี เอฟ ซี อยู่ใกล้ๆนะ เธอมีชายหาดเป็นของตัวเองด้วย เธอมีชายหาดส่วนตัวด้วยนะครับ <laughs> เอฟ ซี คุณยายยมนะครับ บางทีจะเดินมาทักทายคุณยายยมฝั่งนี้